ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในโอกาสสำคัญนี้เพื่อเป็นสีสันและเกิดสุนทรียภาพในการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ด้วยเสียงดนตรีแห่งเกียรติภูมิ โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit Channel ขอนำเสนอการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน ผสานด้วยสาระเรื่องราวที่งดงาม ตามรอยเบื้องพยุคลบาท องค์มหาราชภูมิพล พระผู้ทรงเป็นหลักชัย แห่งมหาชนชาวสยาม ในนามชุดการแสดงว่า ศาสตร์ศิลป์ถิ่นพอเพียง ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ ณ บัดนี้ครับ
พี่น้องเอ๋ย วงโปงลางออนซอนศิลป์ลำมูลมาฮอดแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปว่า มาเอาความม่วนซื่นสำราญเข้าไปไว้สู่ผู้สู่คน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
โอ้เด้ฟ้าเอ๋ยฟ้า แสงตะเว็นสาดส่อง ทุ่งนากว้างบ่มีน้ำ ฝนฟ้าแล้งซ้ำ ฟ้าฮ้องยังบ่ตก อีสานบ้านเฮายามยาก เหงื่อไหลหยดปานเม็ดฝน ใส่ใจทนฝืนสู้ หว่านกล้าลงกลางดิน แท้แล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เดือนหกตกมา ฝนบ่ห้ำฟ้า หน้าแล้งแห้งหลาย อีสานบ้านเฮาจั่งเต้ากันใส่ จุดเอบั้งไฟแต่งบอกแทนท้องฟ้า ว่าขอแน่เด้อ ให้สมลูกหลานพากันแห่มา ใส่กาบเซิงเสียงซองสลองอันนี้แลนะ ป่าวกองฮ้องว่า โอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอมพุทโธนะโมเป็นเขา สิได้เว้าเรื่องเก่าโบราณ ปูมอีสานลูกหลานสืบต่อ แต่แม่พ่อก่อตั้งวางแผน ปูสะแทนผู้เนาอยู่ฟ้า จั่งได้ฟ้อนขอฟ้าขอฝน ทั่วเมืองคนมาโฮมดาดเดือ บั้งไฟหมื่นเฮ็ดขึ้นถ้วยแทน บั้งไฟแสนถ้วยแทนองค์ไทย บั้งไฟใหญ่โกดลานทั้งคือ ให้เขาลือทั่วแดนทั่วแคว้น เฮ็ดถ้วยแทนแต่งเอสมมา เบิ่งลีลาหมู่มวลเฮาเสิง โอฮะโอและพวกเสิงเฮา พอสมควรขอลาสาก่อน แก้มอ่อนๆ ขอลาไปก่อนเด้อ พี่น้องเอ๋ยแม่นสิได้บุญบั้งไฟ ฝนฟ้านั้นบ่แน่นอน บุญเฮ็ดเป็นพลังใจ ฟ้าฝนนั้นดอกหลั่งมา พระราชทานให้ฝนหลวงได้ ให้ชุ่มฉ่ำ ฝืนหน้าใดน้ำล้น ทุกวิถีคนมีกิน สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
โอ้ดวงใจไทยนี่เอ๋ย องค์เอ๋ย ถ้าทรงผู้ไทยไพร่ฟ้าทั่วแดน ลาองค์คอยเฝ้ารักษาเอิงเอย หนักหนาปีชาปวงศาสตร์และศิลป์ อักขราภิรักษ์ศิลปินเอิงเอย หัตถศิลป์ทั่วดินถิ่นแคว้นแดนไทย
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ท่านแขกผู้มีเกียรติ และคณะครูทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐวรรณ แก้ววรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 4/1 เป็นนักเรียนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมแสดงของวงโปงลางในวันนี้ ตอนแรกดิฉันรู้สึกตื่นเต้นและกังวล เพราะไม่คิดว่าจะได้แสดงดนตรีพื้นบ้านต่อหน้าท่านคณะกรรมการในโอกาสสำคัญแบบนี้ แต่เมื่อดิฉันได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนๆ อย่างต่อเนื่อง ดิฉันก็เริ่มมั่นใจและเข้าใจว่า วงโปงลางไม่ใช่แค่การแสดงดนตรีให้ไพเราะ แต่เป็นการทำงานร่วมกัน นักดนตรีทุกคนมีหน้าที่เป็นของตนเอง เมื่อทุกคนทำเต็มที่ ดนตรีก็จะมีความสมดุลและไพเราะ ก่อนเกิดการแสดงนี้ขึ้น พวกเราได้ศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น การทำนาเป็นหัวใจหลักของเกษตรกร ซึ่งฝนเป็นปัจจัยสำคัญต่อความอุดมสมบูรณ์ของข้าว เราจึงได้นำเอาความเชื่อการแห่บุญบั้งไฟขอฝน มาเชื่อมโยงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ช่วยบรรเทาภัยแล้งของเกษตรกรให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ เราได้นำเอาวัสดุท้องถิ่นมาทำเป็นเครื่องดนตรี เช่น นำไม้ไผ่มาทำเกราะ การแบ่งเวลาในการฝึกซ้อม เราฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในการแสดง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้รับเชิญไปออกงานต่างๆ ในสังคม เช่น งานลอยกระทง งานประเพณีแข่งเรือยาว เราจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินรางวัล เราสามารถนำมาเป็นทุนการศึกษาได้ เราได้นำหลักการทรงงานมาใช้ คือการระเบิดจากข้างใน เป็นการศึกษาให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง พวกเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรในการฝึกซ้อม การซ้อมร่วมกันทำให้พวกเราเกิดความรักใคร่สามัคคีในหมู่คณะ โดยเรานำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้เข้ากับท่านาฏยศัพท์ นอกจากนี้ดิฉันยังได้เข้าใจว่าที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษาไว้นั้น สามารถนำมาใช้ได้จริง คือการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ดิฉันต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง การมีงานทำ การต่อยอดที่พี่ๆ ในวงได้ไปศึกษาต่อในสาขานาฏศิลป์ ทักษะนี้สามารถสร้างรายได้ให้แก่เราระหว่างเรียน ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสุดท้ายนี้ ดิฉันได้เรียนรู้ว่าวงโปงลางไม่ใช่แค่เวทีการแสดง แต่เป็นเวทีชีวิตที่ทำให้ดิฉันเข้าใจการใช้ชีวิต พร้อมเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน และจะส่งต่อให้รุ่นน้องต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ